นี่ละ
เฮ็ดแบบได้ล้อบาดนี้เนาะ
ใส่กันแล้ว
เฮ็ดทำโทษใส่กันแล้ว
ปุ่นแล้วจ้ะบัดนี้
ครับเอานี่ก็จะได้
สีสัน เอ้ยดูอร่อยไหม จ้าสวัสดีจ้ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พอกันอีกแล้วครับวันนี้
เมนูหยังจ้ะมื้อนี้
พอกันอีกแล้วหลังจากที่ไปแทงปลา
ยามค่ำ
กินกบแล้วกินปลาบัดนี้
ครับ
ยามค่ำ แทงปลามามื้อนั้นแหละครับพี่น้อง
มื้อนี้เฮาสิ ต้ม
มื้อคืนนี่เราแทงปลา
นะครับได้ปลามาก็มาต้มตัว
ต้มติ ต้มเปียดติคือต้มเลย
ต้มสดน้ำแล้ว
ติต้มสดน้ำ
ต้มแซ่บหัวพุงปลาช่อนตัวมันหัวพุงปลา
เอ้า ติว่ามันต้มเปียดกินบ่ได้
บ่ต้มเป็ดมันตัวใหญ่โพดบ่คือปลาไหลเด้จับสีบ่ได้เด้มันมีกลาง
<laughs> ว่า ติ
ครับ
เขาสิขอเฮ็ดไอ้เมนูหยังก็
เมนู
ซื้อบ้างได้ก็
ต้มยำหัวพุงปลาช่อน
โอ้โหนี่ล่ะเมนูใหม่รังสรรค์จากกุ๊กไก่พี่น้อง
เมนูไง ครับ
เชฟประจำช่องเขาคือเก่า
แซ่บแท้แน่นอน ตอนนี้เขาก็เริ่มเตรียมเครื่องเตรียมผักเตรียมหอม
ครับ
ใส่เครื่องปรุงเขาก็
เนาะนี่
ผมก็สิเผาหอมถ่ากุ๊กไก่เผากระเทียมเผาข่าเผา
เตรียม
ครับ
เบิดเลยตะไคร้
เอาไปเลยครับ
อันนี้ก็ผักจ้ะ
เราสั่งเผาเบิดเลย
ปลาเขาเด้ล่ะ
เอาไปเลย
ปลาเขาอยู่ไส
เดี๋ยวกุ๊กไก่เราจะไปสับ
ปลาอยู่ทั้งคนครับเดี๋ยวจะไปซับ
ปลาอยู่พุ่นจ้ะ
ไป
นะไปซับ
ผมสิเผาอันนี้ถ่าเด้อ
มา
นี่จ้ะ ทางนี้เผาเครื่องถ่าจ้ะ เผาเตาแก๊สเลยจ้ะเพราะว่า อากาศฝน
ยามแล้วพี่น้องกุ๊กไก่เราเลิกเรียนกับคำ หับลูกหับหลานอีกก็เลย กินยำคำยังแซ่บบ่ต้องฟ้าวกินข้าวแลง
เดี๋ยวกินข้าวแลงเนาะ ข้าวแลงจ้ะ แต่ว่าดีบ่ดีเราสิได้หอบอัน
ผมไป
ข้าวหนีฝนเด้น่ะ <laughs>
เผากระเทียมแบบนี้เลยพี่น้องเผาหอมคู่ไก่ระวังเผา กระเทียมเผาหอมเผาข่าตะไคร้ สิได้กินหอมรสชาติแบบ โอ้ก็บ่เคยลองเที่ยหรอก นี่ละ สิได้ซิมฝีมือแล้วแต่ขัวกบแบบบ่แห้งแล้วพี่น้อง ผมเป็นพ้นไปหา มีกุกส่วน อีกส่วนหนึ่ง มือสังหาร
โอ้ ฟ้าแลบฟ้าแลบฟ้าแลบ
<laughs> ฟ้าแลบแป๊บๆ
<laughs>
ครับ ครับมุนเขาเผาถ่านแล้วนี่
อันนั้นเผาแล้วแล้ว
เอาออกไปล้างน้ำล้อเลยพอดีลงมาเลย กระเทียมหอม
จ้ะเดี๋ยวขอตัวไปล้างผักให้เพิ่นก่อนจ้ะ
ครับ
นี่จ้ะเอาเครื่องลง ตะไคร้ มะกรูดมะกรูดท่านได้มีข่าหอมเผาจ้ะมะพริกจ้ะ
อันนั้นถ่ายรูปแล้วเด้พี่น้อง เทวดาเพิ่นถ่ายรูปปึ๊บๆๆแล้ว ผู้ไก่เตรียมเด้อหอมหมอแล่นนะ
ฝ่าแลบ
มื้อนี้จะมีช็อตเด็ดเด้อบัดนี้
ฟ้าแลบมาแล้วจ้ะบ่รู้ว่าสิ
<laughs>
ย่าแม่นได้เรียนอยู่เด้อบัดนี้มีโอกาสได้เรียนสูง
แล้วบ่แล้วจ้ะ ลุ้นกันอยู่จ้ะ
ครับมีโอกาสได้เรียนสูงแฮง
นี่เราก็รอให้หม้อเดือดแม่นบ่ผู้ไก่
ว่าสิอากาศเย็นๆเฮาต้ม
ครับแม่นรอให้หม้อเดือดต้องให้เครื่องมันออกคักๆเลย
เลิกการเลิกงานแล้วเฮามากินเย็นๆมันบ่แม่นตัวนี้มันสิเย็นเกิน
มันบ่แม่นบ่ติ
เฮาสิบ่ได้เฝ้าได้ฟังเนาะกินแบบ
ครับ
นั่นก็สิ
ให้หม้อเดือดให้หม้อเดือดก่อนจ้ะยังค่อยเอาปลาใส่จ้า
ได้หอบ เอาปลามาลงกันเลยเอาปลาใส่เนาะ
แม่น
นี่จ้ะหม้อเดือดแล้วจ้ะบัดนี้
เดี๋ยวนะครับพี่น้อง
จะเอาปลาลงจ้ะบัดนี้
เอา
เอาปลาลงเดี๋ยวเลยเนาะ
เดี๋ยวสิว่าบ่ซอยกันนะ เบิ่งดู
ปลาห้องโต๊ะอยู่นี่จ้ะเกือบ
ข้างนอกครับข้างนอก นี่ละ
โอ้
หอบอัน
ปลาบ่ทันเนาะ
หม้อแลนบ่ทันจ้ะ เกือบ
ผู้หนึ่งได้ปลาผู้หนึ่งได้หมอ แลนเมื่อยเอามันคุ้มค่าเมื่อยแล้วเฮา กินแซ่บๆเลย โอ้
พอดี
พอดีมับ
พอดีครับ
คือเรียกหมอได้ถึงเถอะวะ
มันพอดีต้มปลาคันน้ำไหลมันสิลงน้ำครับ
โอ้โอ้ย
กระเด็นใส่
คันน้ำหน่อยแซ่บ
เฮ็ดแบบได้เนาะบาดนี้เนาะ
ใส่กันแล้ว
คือทำโทษใส่กันแล้วคือใส่กันไว้เนี่ยตัดกำลังเนาะ
โอ้ยธรรมดาเราก็ออนแอร์นะครับ
เออ
บัดนี้ถ่ายให้มันเดือดดีครับบัดนี้ปิดไว้เลยบัดนี้
รอมันเดือดเราก็สิมาปรุงเครื่องเนาะจ้ะ
เออ
ครับผมรอมันเดือด
เครื่องปรุงมันอย่างในค่อยรุ่นอันนี้เขา
รอมันเดือดเลยปรุงเครื่อง
จังค่อยให้มันเดือดก่อนจ้ะ
ก็ใส่ เครื่องเผาเขาก็
ใส่เรียบร้อยแล้ว
เตรียมไปแล้วขออนุญาตปิดฝาให้มัน
ปิดฝาจ้ะ
ปิดฝาปั๊บให้มันเดือดปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
หอม โอ้ยปวดเลย
โอ้ยเดือดปุดๆเลยจ้ะบัดนี้
ครับบัดนี้ก็จะได้ในเวลาใส่เครื่องปรุงครับ
สีสัน
ใส่ได้เนาะครับเนาะ
ใส่เลยจ้ะ
แบบนี้ครับ
ใส่ลงไปใส่ลงไป
ชูรสครับ
โอ้ยปลากับห้องบ่ปลาจ้ะ
โอ้
เดี๋ยวแล้ว
บ่ว่าต้องห้องสุกแล้วครับ เอาอันสารเคมีใส่ไป
ใส่แล้ว
ที่ขาดบ่ได้ดิ
นะ เรื่องนั้นบ่มีออนแอร์กันแล้วกัน
โอ้น้ำแดงของตวงเลยพี่น้อง
นัวครับ
น้ำปลาข้างมือเลย
ปลาหอมแล้วปลา
น้องพร้าวรสชาติพ่อเป็นไงคิดว่า
เป็นอาย
เออเป็นอายมันบ่เป็นหยังมันจะแห้ง
อายรวนๆเลย
อายหวนๆมันเป็นตา
วันนี้
ชิมสิ
แซ่บ
กัญชาแมวหมดเลย
ฟ้าชิมสิ
ผักเข้าที่เด็ดครับนี่ผักกระแยงครับ นี่เป็นการ
คือบ่ให้ซิมแหน่
ก็ได้เหมือนกัญชา
เอาเชื่อว่าติเอา
แซ่บบ่แซ่บแหมปาดเอา
แมว
มันแซ่บหรือไหม
อีหมวยเลยติ
เอา
มาเด้
ปาดเต็ม
รุ่นนี้ละ
ครับพี่เอารุ่นนี้เลยสิ
บ่ต้องเป่า
โบกเลยติ
รุ่นนี้ละรุ่นนี้ละ
บ่ต้องเป่าเลยนะ
แต่คืออยู่ร้านอาหารเนาะ
โอ้ เอาอีหมวยเลยไว้เด้อ โอ้
เป่าปะ
พัดลมขอพัดลม
ให้ฟ้าชิมด้วย
หาเอาไหม
ให้เชฟฟ้าไหมเออฟ้า
เอานี้ เอา
เชฟหน่อยกับเชฟใหญ่ เชฟหน่อยกับเชฟใหญ่จ้ะ อร่อยหรือยังเนี่ยอร่อยหรือยัง
เดี๋ยว
อะไร
อร่อย
อะไร
ตาหนุนยังไม่ชิมเลยฟ้าดูสิ
น้ำซุปได้ก็เหลือผักครับผม
บ่มีแนวจะใส่แล้วล่ะใส่ถั่วอย่างเดียว
เอาโอเคเลยบ่
พร้อมรบพร้อมรบเลย
ผักลงจ้ะมัน
ปึ๊บนี่มันจะได้ความหอมของผักกระแยงครับ มีการผสมผสานครับแม่
เดี๋ยวผมจะค้นเจียวถ่า
หอมผักกระแยง
โอเคครับ
เจียวเปรี้ยว
นี่ค่ะตำบักหุ่ง
โอ้ตำหุ่งดิ
แม่น
ไม่บ่ต้องค้นแล้วว่าสัตว์เจียว
บ่ต้องคนแก้ว
ทั้งหนึ่งตำหุ่งอยู่พี่น้อง
กินผักกระแยงหอมเลยจ้ะ
กูน่ะฝนตกบึบๆอยู่พี่น้องเอ้ย สิบ่ได้ใส่ยึงอีกแล้ว
ได้แล้ว
ฝนกระตกก็ฝนจ้ะ
วนรัวๆอยู่
อืม
ฟ้าหอมใหญ่เลย
หอมมากครับบอกเลย
เจ็บ
เชฟหน่อยนั่งรอแล้ว เชฟฟ้าโอ้หอมผักกระแยงอีหลีจ้ะ
บ่แม่น
ปลาสดๆปลาสดๆ เดี๋ยวกินผักกระแยงกินเห็ดแกงหน่อไม้เลยเนาะกินหอดแกงหน่อไม้เลย
โอ้ยกินหอดแกงหน่อไม้เลยเด้อ
<laughs> ได้บรรยากาศเลยฝนก็ตก
นั่นเอาไข่น้ำฟ้า ตัวร้องไงได้ตัวนี้ ตัวใหญ่เขาหลังสันเฮ็ดเมนูอีกไหม
ขออนุญาตเด้อ
เอาละ
นี่เลย
ทำนั้นมันเล็บต้นหมอก่อนพอ
เออ
เด้อจ้ะบัดนี้
มาครับมา
กินเลยฟ้า
แจกอุปกรณ์
เอาก่อนเพื่อนเลย
แจกอุปกรณ์กันครบไป
ฟ้าเอาก่อนเพื่อนเลย
ฝนกระตกอยู่แล้วพี่น้องเอ้ย
บรรยากาศคักจ้ะบัดนี้บรรยากาศฝน
เอาช้อนอันนึงมาไว้ตรงนี้นะ
นั่งคู่ไก่บ่เนี่ย
อันนี้ส้มตำเป็นกับแก้มจ้ะ ตำเป็นกับแก้ม
จัง
เอาผู้ใดแท่งไหนเอาหัวให้เอา
เว้ย
บ่เอาแล้วหัวบ่แม่
เอามาลวดได้เพิ่นละ เพิ่นว่าผู้เฒ่าได้กินหัว
เออเด็กมาก็กินน้ำยุ่งดิ
เจ้จะว่าผู้เฒ่าเด้อว่าได้เฒ่า
เออ
แย่ไป
สดกันนะแดดสดกัน
เฮ้ยดูอร่อยไหม
อร่อย
อร่อยอร่อย
พอใจถึงใจเพิ่นแฮงเด้อเพิ่นนี่
รอกินต้มปลานะต้มยำนะปลา อร่อยไหม
น้ำปลาใส่ผักขะแยง
โอ้หอมพี่น้องหอม หอมสุดยอดเลย
กินช่วยเตดังเพื่อนๆเลยจ้ะ
โอ้สุดยอด โอ้เขาฮ้อนๆได้ผู้ไกลเด้อ
แม่นครับ
เขาหอนต้มปลาหอน
ใส่มาครับ
ใส่ฮ้อนๆพี่น้อง ฝนกระตก โอ้เขาไปข้างล่างก็ได้บัด ทั้งเทิงบังสนุกเข้าไหม โอ้
ใส่มือโลดมันเคยถนัด
แม่น
มันจะฮ้อนเนาะมือก็ได้
ไข่ปลา
ไข่ปลา
ผ่านครับมัน เอามานั่งข้างพ่อนเอาจานมาทางนี้มา
เบิดเท่านั้น
ลวกผักกับมามัน
เออลวกผักมาจ้ะ
ลวกผักกับมาพี่น้อง
ผักกลับมาเอาเลย
ส้มตำกับมา
นั่งนั่งนั่ง
มาคุณกินตำบักหุ่งแซ่บ
ผู้กินตำหุ่งแซ่บ
เออผู้กินตำบักหุ่งแซ่บจ้ะเชฟตำบักหุ่ง
ฟังเสียงยำอ้วกอ้วกแล้ว
<laughs>
โอ้ย เดี๋ยวจะไปใส่มาเสื้อสู้กิน
แซ่บบ่ แซ่บบ่แซ่บบ่
เมนูยังเตรียมไว้
แซ่บบ่
เมียง
แซ่บ
เมี่ยงปลา
เมี่ยงปลาช่อน
วันนี้เขาเฮ็ดเมนูยังเขากินไว้เดี๋ยวจะไปหาอีกอยู่พี่น้อง หน้าฝนแล้วที่ใครอยู่ กินปลาแล้วเขาบัดนี้
ไม่ซ้ำหนู
ให้มันออกเก็บไปเลย
มันบ่ตก ฝนบ่ตกก็ไปกินหนู
แม่น หน้านั้นเขาก็กินหนู
อยู่ได้ฟ้าแห้งฟ้าเปิดๆเนี่ยใส่หนูเลยเฮา
ได้หนู กินส้มตำเป็นเจ้า
พอดีแต่บ่ได้เผ็ดเด้เนาะบ่ได้เผ็ด
เขาอยู่มักเลย
ครับเดี๋ยวครับปลอดสารพิษเด้อครับ
หน้าหัวปลาพ่อกัน
โอ้ยดูเชฟ เชฟหน่อย
ดูปลา
รอกินต้มปลาเด้อปลาไม่กินกับข้าว อนุบาลนะกินกับข้าวผู้ใหญ่เลย
ไอ้
กินกับข้าวผู้ใหญ่พุ่นเนาะ
ไอ้ทอดหมู ให้กินพอบอกว่ามีต้มปลากินข้าวเบิดเทิงเดียวพ่อ จะรอก่อนมันนะ ทอดหมูบ่สนเลย
เนี่ยครับเขาหามาเขาให้ดูให้กินที่ละ
ครับพี่น้อง
ว่าไปขายทั้งใดดอกเขา
แม่น
ให้ลูกให้หลานกินที่ละพี่น้อง
ครับ
ถ้าลูกถ้าหลานกินแบบง่ายๆเนี่ย เบิ่งรถ
ตามแบบวิธีบ้านเฮาพ่อแม่
กินหนูก็กินน้ำ
ว่าสินั่งกินบรรยากาศข้างนอกชิวๆฝนเลยตกห้ามก่อนจ้ะ
บุมบัมบัม
หอบเขาก็บ่ทัน
หอบหมอแล้ว
ทั้งลมทั้งฟ้าเหลี่ยมเนาะ
คนไทยรูปใหม่เนาะบ่เอาบ่เอา
แป๊บเป็นระยะ
แต่คนแห้งกว่าของเฮาเนาะ แซ่บเลยผู้ใด
ครับผม
เบิดคำบรรยายเลย ฝีมือแท้
เหมือนร้านอาหารเนาะ
แม่น คันฝนบ่ไล่เฮาอยู่ข้างนอกนี่คักเลย
โอ้ ครับผม ทำไงเด้อครับปลาหลาย
อะไรครับ นานี่พอหาได้อยู่ ผมไปแล้วพี่น้องใส่มือมั่งหัวกันมัน
แต่มือร้อนค่อยค่ะ
มันเศร้าหอนแล้วเนี่ย ตอนทำไมมันหอนอยู่
ใส่มือเลยเดี๋ยวสั่งวันทาที่
หัวสงวนล่ะน่าจะเนี่ยมันแซ่บแล้ว อยู่หัวปลาค่อเนี่ยจุ๊บๆ
ฝนกระตกเพราะฝนเต็ม
บรรยากาศได้ห้องแอร์เนาะ
ครับ
ป้ากินคำใหญ่ๆมันเล็กไปนั่นน่ะ
ร้อนเหรอ
ขอเสือมาใส่กลางนะ มันก็กลางแล้ว ตอนนี้พี่น้อง เอากลางลงมา มาไปแล้ว หัวหนึ่ง ผู้ไก่ตัดกำลังเลยเนาะให้กินหัวก่อนมันไหม หัวต้องมากที่หลังก็
เห็นบ่
แมน
พิสูจน์บ่
แมนพิสูจน์แล้ว หัวนี่ต้องบัดที่หลังก็
บ่
เขาต้องกินตอนมันก่อน
มันเป็นแผนเด้
โอ้โห แมนอยู่ โอ้ตอนนี้ไงแม่มึงดู
กินผิดหนูก็นึกว่าในเนี้ยมันเป็น
บักอาก ขอจากตอนนี้เด้อครับ เดี๋ยว
เป็นผัก
สุดยอด จัง
จัง
กะทินองแหน่
มาเด้อพี่น้องเฮา
มักเลยพี่น้อง
สมัครเลย แต่ว่ามีพี่น้องอยากกินน้ำลายอยู่ไม่ได้เอิ้นน่ะเป็นไง
ไปกินบ่เอิ้นแท้เอาแต่
มาครับพี่น้องครับ ลืมมันหอมดอกมันหอมมันเหงาผักกระแยง
โอ้อย่าสมอออกดัง
หอมหลายเนาะ
มาเด้อครับเด้อ FC ทุกคนครับบ่ได้ว่าอยู่ไกลอยู่ไกลอยู่สปป.ลาวแน่เกาหลีแน่ คนไทยในต่างแดนเนาะอยู่ประเทศใดทั่วโลกครับบ่ได้ว่า คนไทยคนลาวคน ไอ้ อเมริกันเนาะคน ที่เพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่พุ่น เอิ้นทุกคนล่ะพี่น้อง เขาก็เอิ้นไปทั่วๆแล้วเนาะเขาบ่รู้จักชื่อทุกคนเนาะ
ครับ ครับ
เอาเด้อ
มากินของแซ่บน้ำกัน
อยู่ของแซ่บได้ไปต้นต้นรักได้สิ ต้นได้ต้นสะพาน
อ่า
นี่
มามาสิท่าน
ไปอ้วนเด้คุณพยาบาลอ้วนเนาะ
ผมหัวด้วยกันนะพี่น้องท่านกุมภาวะ
เนี่ย
เป็นไงฟ้า เผ็ด
เผ็ดส้มตำ
เผ็ด
มาดูพี่น้อง
อร่อย
เหลือแตะกลางนี่
ไม่ได้กลางครับ
นี่เหลือแต่น้ำน้อยเดียวจ้ะ
จัง
น้อยเดียว
จัง
จังขนาด
กินสั่งกับบ่เหลือกินเสือกับบ่อิ่ม
โอ้กินได้น่าเสียบๆมาเข้าก็ได้
เนื้อแซ่บเนาะอาหารปลาเนาะหาเองกินเอง
จังได๋จังได๋ จังได๋สิบ่อ้วนขึ้นอ้วนขึ้นบัด
อยู่กับผู้ไก่นี่คบกัน วาง
ครบชุดครบเซต
หลายปีนี่
ผู้หนึ่งหาผู้หนึ่งเฮ็ด
ติ่งบ่ได้แล้วล่ะ
จริงมาได้แล้วครับ
<laughs>
เราจะ
น้ำหนักขึ้นแข่งกันแล้วบัดนี้
ได้กินยาลดความอ้วนนะเฮา
สังเกตเบิ่งนี่ติ้งเหงือกติ้งออกแล้ว
โอ้กินยากคือกันในทางนี้ก็ได้
ติ่งบ่ได้เด้ ไปจิผมลดน้ำหนักกันเด้ นี่แหละครับเฮาก็ หามากก็อยู่กินสิแล้ว
ครับ
ผู้ไก่เรารังสรรค์เมนู
ครับเลือกเลยอยากกินหยังเฮ็ดให้แซ่บๆ
ผู้หนึ่งหาผู้หนึ่งเชฟเนาะจ้ะเข้ากันพอดีจ้ะ
แม่นผู้หนึ่งผู้หา ไปยิงหนูผมก็เป็นผู้ยิงผู้ไก่ลกขนก็ขัว
นี่
ผมเป็นแผนกหาครับ
เลี้ยงหานี่สู้ตาย
สู่ตาย
ผมเลี้ยงเฮ็ดกับสู้ตายคือกัน
<laughs> เรียกหาในสู่ตายครับ
เอ็นมาพอกันครับเฮา วันนี้ก็ได้แซ่บต้มปลาเนาะครับเนาะ
แม่นสูตรปลาโอ้สุดยอดเลย
ฟ้าอร่อยไหม อร่อยไหม
สูตรนี้แซ่บสูตรนี้แซ่บ
อร่อยเยี่ยมเลย
สูตรนี้แซ่บอีหลี
นิดหน่อยเดี๋ยวกินเก่งได้จ้ะเนี่ย
กินเจียงเลยนี่ พาไปกินหนูหลานสาวผู้นี้ก็ไปนำ
ทำไม
เฮ็ดหยังกินเบิด
ทำไมมัน เบลอ
โอ้กินมันสิติ่งก็บ่ได้บัด สิได้พักผ่อนจักหน่อยก็สิไปอีกเด้มื้อนี้
อันนี้ดอก
ก็คิดว่าสิไปหาอยู่
ปลามันกำลังออกมันบ่
แม่นปลากำลังฝนตกลิ้นสิ
มันได้กินผลมันได้กินผลไป
แม่นครับแม่น
ฝนรู้สึกว่าจะเศร้าแล้วจ้ะ
เช้าแล้วก็สิไปเด้ จะพักจักหน่อยก่อนพักท้องหน่อยก่อน
ไป ให้มันมานเด้อ
ถ้าจะก้มลงมันสิออกทั้งปากว่า
เดี๋ยวสิถ้าฟังข่าวดีดอก
<laughs>
ไปนอนนำบ่ได้ดอกเพราะว่าช่วงนี้ต้องตื่นแต่เช้าไปโรงเรียนนำนะ
ครับบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังผมสิ จัดการเอง
แต่ว่าสิเฮ็ดให้กินแท้
ผู้ใดไปแท้งปลาน้ำผมสิไปยาก ผู้ใดบ่อึดบ่ทนนี่ไปยาก
เออ
ลองเบิ่ง
ของแท้อีหลีอะครับ
หามาจังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ยมาเฮ็ดต้มแหน่ป่นแหน่
เชื่ออยู่
อ้อมแหน่แจงแหน่ไปซั่นละ
เมนูหน้า
ต้มแล้วเฮาสิเฮ็ดจังบัดนี้
เมนูหน้าเดี๋ยวจังมาคิดกัน
เดี๋ยวคิดกันใหม่
เราจะมาประชุมกันเดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์
มีเซอร์ไพรส์
เอออาจจะมีเมนูเด็ดๆให้พี่น้องนำเบิ่งนะครับเนาะ
ติดตาม เมนูแปลกๆครับผม วันนี้เฮาก็สิลาพี่ลาน้องกันเดี๋ยวเฮาไป พักก่อนจะเข้าเฮากินข้าวพักแล้วเฮาสิไปหาอยู่หากินต่อพี่น้องหมานบ่หมานก็ค่อยว่ากัน
อืม
ก็ให้พ่อพี่น้องอยู่ดีมีแฮงครับสุขทุกคนเด้อ
ประมาณ
ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเด้อพี่น้องสำหรับผู้ใดเฮ็ดหน้าที่การงานก็ให้เจริญเจริญพี่น้องสำหรับผู้เดินทางก็ตลอดปลอดภัยสู่ผู้สู่คนครับสำหรับวันนี้ทีมงานอีสาน 100% ก็กล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่จากน้องครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ